อาจารย์มานพพบปัญหา สวัสดีครับ รายการอาจารย์มานพพบปัญหาครั้งนี้นะครับ ก็มีคำถามผ่าน Facebook ส่วนตัวของผม เขาถามว่าไงครับ
ก็เข้ามาถามหน่อยนะคะว่าไอ้ค่าใช้จ่ายที่ จ่ายไปที่ได้มาภายหลังซึ่งทรัพย์สินหรือที่เขาเรียกว่า PPE อะค่ะอาจารย์ คือหนูสงสัยนะคะว่า PPE นี่คืออะไรคะอาจารย์
PPE ก็คือ ที่ดินอาคารและอุปกรณ์ Property Plant Equipment ก็คือเขากำลังจะถามเรื่องเกี่ยวกับ
อ๋อ
รายจ่ายสำหรับการได้มาซึ่งสินทรัพย์ถาวร
อ๋อค่ะแล้วเขาก็ ถามต่อนะคะว่า จะค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเนี่ยเขาจะถือเป็น CAP ได้เนี่ยจะต้องพิจารณาอย่างไรบ้างนะคะ CAP นี่คืออะไรคะอาจารย์
Cap ก็คือการที่ มันน่าจะย่อมาจาก Capital หรือ ที่แปลว่าทุนนะฮะ Capital
อื มค่ะ
ที่แปลว่าทุนหรือเรียกสั้นๆว่า Cap ก็คือจะสามารถเอาไปบันทึกเป็นทุนได้ไหม เป็นต้นทุนได้ไหม
อ๋อ ค่ะ
ก็คือผมเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า เขาน่ากำลังจะถามว่า ค่าใช้จ่ายสำหรับ จ่ายไป ตอนที่ใช้สินทรัพย์อยู่เนี่ยมันอาจจะมีรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับสินทรัพย์ดังกล่าวที่เรากำลังใช้งานอยู่ในกิจการเนี่ย
ค่ะ
จะดูยังไงว่ารายจ่ายนั้นถือเป็นค่าซ่อมแซมหรือรายจ่ายนั้นจะถือเป็นสินทรัพย์
อือฮึค่ะ
ถ้าเกิดบันทึกเป็นค่าซ่อมแซมเนี่ยก็คือเป็นรายจ่ายที่จ่ายไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำให้สินทรัพย์ ชิ้นนั้นเนี่ยมันมีอายุยาวนานขึ้นไม่ได้ทำให้สินทรัพย์นั้นมีประสิทธิภาพดีขึ้นไม่ได้ทำให้สินทรัพย์นั้น มีประโยชน์ใช้สอยสูงขึ้นเนี่ย เงินที่จ่ายไปเนี่ยจะเรียกว่าค่าซ่อมแซมถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดอยู่ในงบกำไรขาดทุน
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรายจ่ายที่จ่ายไปแล้วทำให้สินทรัพย์นั้นดีขึ้นเช่นอาจจะทำให้สินทรัพย์นั้นมีอายุยาวนานขึ้นจาก5ปีเป็น10ปีหรืออาจจะทำให้สินทรัพย์นั้น มีพื้นที่ใช้สอยมากขึ้น อาจจะทำให้สินทรัพย์นั้น มีประสิทธิภาพในการทำงานเร็วขึ้นลดต้นทุน อันนี้รายจ่ายดังกล่าวที่จ่ายไปก็จะถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ก็คือทำให้ทุนของสินทรัพย์นั้นเพิ่มขึ้นที่เรียกว่าแคปนั่นเอง
อืมค่ะอาจารย์ฟังแล้วก็ยังงงๆอยู่นะคะอาจารย์ช่วยยกตัวอย่างได้ไหมคะว่า จะดูยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวดหรือว่าจะถือว่าเป็นต้นทุนของทรัพย์สินนั้น
ผมจะขอยกตัวอย่างกรณีรถมอเตอร์ไซค์คันนี้เลยนะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ผมได้มาจาก ท่านผู้ช่วยอธิการบดี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สาโรจน์ภูเทพนะครับ ท่านให้ผมมาด้วยสภาพที่แบบว่า
ค่ะ
มันใช้งานไม่ได้มาหลายสิบปีแล้ว
อืม
แล้วก็เลยบอกว่าให้ผมเนี่ย มาซ่อมเอง
ค่ะ
คันนี้นะฮะตอนที่ได้มานั้นเป็นซากมาเลย
ค่ะ
คือแบบว่ายางไม่มี ถังบุบ ทุกอย่างเนี่ยก็ขาดหายหมดเลยอ่ะมันเป็นแค่เพียงโครงรถเท่านั้นเอง
อือหือ อ๋อ
ก็เลยมาให้ผมเนี่ย เอาไปซ่อมเองเพื่อที่จะมาขี่ร่วมกัน
ค่ะ อ่าฮะค่ะอาจารย์
ผมปรากฏว่าการซ่อมดังกล่าวเนี่ยมันเป็นการซ่อมที่ จากรถยนต์ที่มันไม่มีอายุแล้วอ่ะคือมันหมดสภาพแล้วและอยู่ๆเนี่ยผมจ่ายเงินซ่อมไปประมาณคันนี้นะครับ
อือฮึค่ะ ค่ะ
ประมาณ 14,000 บาท
ค่ะ
แน่นอนว่าก่อนหน้านี้ที่มันมาจากภาคใต้เนี่ยเขาเอามาจากนราธิวาสเลยนะครับคันนี้
อ๋อ
ตอนที่เอามามันไม่มีสภาพใช้งานได้คือไม่มีอายุการใช้งานแล้ว
อือฮึค่ะ
พอผมจ่ายไป 14,000 ถามว่าตอนนี้มันใช้งานได้ไหม มันยังใช้งานได้อยู่
อือฮึ
ก็แปลว่าจากที่มันไม่มีอายุแล้วเนี่ยผมทำ จ่ายมันซ่อมมันเนี่ยเรียกว่าซ่อมเนี่ยนะ
อือฮึ
แต่ว่าการซ่อมของผมทำให้มันมีอายุการใช้งานได้เพิ่มขึ้นจากที่ไม่มีอายุเลยแล้วมันใช้งานได้เนี่ย
ค่ะ
ก็แปลว่ามันทำให้ มันมีอายุยาวนานขึ้นดังนั้นเงินที่ผมจ่ายไป 14,000 นั้นจะต้องถือเป็น ต้นทุนของสินทรัพย์ก็คือถือว่าเอามาแคปเข้าไป
อืมไอ้ที่เขาเรียกว่ารายจ่ายในการซ่อมแซมครั้งใหญ่ไอ้ตัวนี้หรือเปล่าคะอาจารย์
รายจ่ายในการซ่อมแซมครั้งใหญ่เนี่ยอาจจะเปรียบเทียบเหมือนกับสิ่งนี้ คือแบบว่าไม่ซ่อมมานานเลยแล้วก็รอเก็บสะสมมาซ่อมทีเดียวครั้งเดียวเลยครั้งหนึ่งซึ่งมันต้องเป็นการจ่ายลงทุนมหาศาลเนี่ยก็ต้องถือเป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
รายจ่ายที่ถือว่าเป็นการแคปก็คือถือเป็นต้นทุน
อ๋อ
คราวนี้ถ้าเกิดให้ผมยกตัวอย่างต่อไปก็คือว่าหลังจากผมขี่รถคันนี้อยู่เรื่อยๆแล้วเนี่ย ผมปรากฏว่าผมจะต้อง ไปซ่อม เช่นไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง หรือว่าไป เปลี่ยนหัวเทียน ไปเปลี่ยนไฟข้างสมมติว่าขี่ๆไปแล้วมันอะไรมันก็พังไปทีละนิดทีละหน่อยนะ
ค่ะ
เงินดังกล่าวเนี้ยจะต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายหรือเรียกว่าค่าซ่อมแซมเท่านั้น
อืม
เพราะว่าไปเปลี่ยนหัวเทียนการเปลี่ยนหัวเทียนของผมไม่ได้ทำให้รถผมมีอายุยาวนานขึ้นไง
อ๋อ
การเปลี่ยนไฟหน้าที่แตกอยู่เนี่ย ก็ไม่ได้ทำให้รถผมมีอายุยาวนานขึ้นหรือไม่ได้มีประสิทธิภาพดีขึ้นคือมันได้เท่าเดิมอ่ะประโยชน์ใช้สอยมันยังคงเท่าเดิมอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
หรือ ผมไปเปลี่ยนยางรถยนต์เนี่ย รถมอเตอร์ไซค์คันนี้ สมมติว่าใช้ไป สักปีสองปีแล้วมันสึกหรอผมเปลี่ยนค่ายางเนี่ย ค่ายางนี้ก็ ต้องมาพิเคราะห์กันว่าแล้วการเปลี่ยนยางของผมทำให้รถมีอายุยาวนานขึ้นไหมก็ไม่ใช่
อือฮึ
มันแค่เพียงว่าให้รถมันใช้งานได้ในสภาพเดิมเท่านั้นเอง ดังนั้นรายจ่ายที่ผมพูดไปเนี่ยเป็นการจ่ายไปเล็กๆน้อยๆซึ่งเงินที่จ่ายไปไม่ได้ทำให้รถมีประสิทธิภาพดีขึ้นเลยแค่เพียงว่าให้มันใช้งานได้ตามปกติของมัน
อืม ปกติอ๋อค่ะ
ก็ต้องถือเป็นค่าใช้จ่ายประจำงวด
อืม
แต่ถ้าเกิดผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งเช่น ผมบอกว่าผมใช้ไประยะเวลาหนึ่งผมเห็นว่ารถคันนี้มันแค่เพียง 80 ซีซีเท่านั้นเอง ผมอยากจะเปลี่ยนเป็น 400 ซีซี
ค่ะ
แน่นอน 80 ซีซีมันวิ่งได้ช้า
ค่ะ
ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น 400 ซีซีเนี่ยรถคันนี้จะวิ่งเร็วมากเลย เร็วพอกับรถยนต์เลย
อือฮึ ค่ะ
ถ้ามันเป็นไปได้นะ และผมเอาเครื่องยนต์ 400 ซีมาใส่ในรถคันนี้
อือฮึ
ผมไปซื้อเครื่องยนต์มาในราคา 30,000 บาทมาใส่ในรถคันนี้ ถามว่าคุณเจี๊ยบคิดว่ามันจะต้องถือเป็นค่าใช้จ่าย ประจำงวดที่เรียกว่าค่าซ่อมแซมหรือว่าควรจะถือว่าเป็นต้นทุนของรถคันนี้
น่าจะเป็นต้นทุนของรถคันนี้นะคะเพราะว่ามันทำให้รถคันนี้วิ่งได้เร็วขึ้น
ใช่ เพราะการเปลี่ยนเครื่องทำให้รถคันนี้วิ่งได้เร็วขึ้นคือมีประสิทธิภาพดีกว่าเดิม
ค่ะ
ดังนั้นเงินที่จ่ายไปจะต้องถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์
อืมค่ะ
หรืออีกตัวอย่างหนึ่ง ขี่รถคันนี้ไปสักพักหนึ่ง ผมไป ติด sidecar คือผมชอบรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกอ่ะคือไม่มีปัญญาซื้อรถ BMW อ่ะ ก็เลยเอารถ A100 มาติด sidecar ที่เป็นเดี๋ยวให้ลูกมานีนั่งตรงนี้ด้วยข้างๆเป็น sidecar ออกมาข้างนอก
ค่ะ
ถามคุณเจี๊ยบว่าถ้าเกิดผมติด sidecar เนี่ยด้วยมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆอย่างเงี้ยถามว่าเงินค่าซื้อ sidecar มาติดข้างๆรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย จะถือเป็นค่าใช้จ่าย หรือว่าจะถือเป็นการ cap
ถือเป็น cap ค่ะ
ทำไมถือเป็น cap ครับ
ก็เพราะว่าไอ้ตัวที่ติดมาเพิ่มเติมเนี่ยมันสภาพรถมันเปลี่ยนแปลงไป
มันทำให้ประโยชน์ใช้สอยของรถมันเพิ่มขึ้น
มันเพิ่มขึ้นเพราะว่า
มันใช้งานได้เยอะกว่าเดิม
ใช่ค่ะจากที่ขี่ได้แค่สองคน
จากที่ผมขี่
สามคน
คนซ้อน
อ่าฮะ
มานีก็อยู่ตรง sidecar ได้
ค่ะ
ดังนั้น ประสิทธิภาพมันสูงขึ้นก็ต้องถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ถือเป็นการ
ค่ะ
cap นั่นเอง
ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะยกตัวอย่างพอเข้าใจแล้วนะครับสรุปโดย คร่าวๆคือว่าถ้าจ่ายไปแล้วมันไม่ทำให้สินทรัพย์มันมีสภาพดีขึ้นเนี่ยก็ถือเป็นค่าซ่อมแซมถือเป็นค่าจ่ายไปแต่ถ้าเกิดจ่ายไปมันทำให้สินทรัพย์นั้นมีประสิทธิภาพสูงขึ้น
อือฮึค่ะ
ดีขึ้นใช้งานได้มากขึ้น
ค่ะ
ลดต้นทุนก็ถือเป็นต้นทุนของสินทรัพย์ที่เราเรียกว่า cap นั่นเองนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า คลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่เข้ามาถามนะครับว่าไม่รู้จะดูยังไงรายจ่ายหลังจากการได้มาของสินทรัพย์เนี่ยผมขอยกตัวอย่างรถคันนี้เลย
อือฮึค่ะ
นะครับว่า มันเป็นยังไงบ้างรายจ่ายที่เกิดขึ้นกับรถคันนี้นะครับ
ค่ะ